I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ รุมเมนิเก้เปิดเผยบาเยิร์นมิวนิกเคยคิดดึงเจอร์เก้นคล็อปคุมทีมเมื่อปี 2008 เกือบได้คุมทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก หาคายลูมินิเก้ CEO ของบาเยิร์นมิวนิกระบุทางทีมเคยคิดที่จะให้เจอร์เก้นคล็อปเป็นกุนซือของพวกเขาเมื่อตอนปี 2008 ก่อนที่จะมอบงานนั้นให้กับเจอร์เก้นคลินส์มันพร้อมยอมรับว่าการให้คลินส์มันเข้ามาคุมทีมเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของทุกฝ่าย คายรูมินิเก้ประธานบริหารของบาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเปิดเผยว่าตนเคยพิจารณาที่จะดึงเอาเจอร์เก้นคล็อปมาเป็นเทรนเนอร์ของทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2008 ก่อนสุดท้ายจะตัดสินใจแต่งตั้งเจอร์เก้นคลินส์มันเข้ามาคุมทีม ตอนนั้นทั้งคลินส์มันกับเจอร์เก้นคล็อปต่างก็ว่างงานด้วยกันทั้งคู่เพราะรายแรกไม่รู้งานคุมที่ไหนเลยนับตั้งแต่บอกลาทีมชาติเยอรมนีในตอนปี 2006 ส่วนเจอร์เก้นคล็อปเพิ่งลาออกจากไมนซ์ 05 ภายหลังไม่สามารถเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันได้ ซึ่งสุดท้ายนะฮะเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็ตัดสินใจเลือกเจอร์เก้นคลินส์มันเข้ามารับงานแทนออสมานฮิเฟลส่วนเจอร์เก้นคล็อปก็ตอบรับข้อเสนอของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สุดท้ายแล้วคลินส์มันก็ล้มเหลวในฐานะกุนซือของบาเยิร์นมิวนิกจนทำให้โดนปลดออกจากตำแหน่งหลังจากคุมทีมไปได้ราวเพียงแค่ 9 เดือนเท่านั้นขณะที่เจอร์เก้นคล็อปพาเสือเหลืองได้อันดับที่ 6 ในลีกในซีซั่นแรกกับทีมก่อนในเวลาต่อมาจะพาทีมได้แชมป์ลีกถึง 2 สมัย เดเอฟโพคาว 1 ครั้ง และ DFL ซูเปอร์คัพ 2 ครั้ง หากายลูมินิเก้เปิดเผยว่าผมมีส่วนในการเอาเจอร์เก้นคลินส์มันมาเป็นโค้ชของไบเยิร์นมิวนิกน่าเศร้าที่สุดสุดท้ายแล้วบทสรุปของการร่วมงานกันในครั้งนั้นมันไม่สวยเท่าไหร่นักแน่นอนว่าส่วนหนึ่งมันเป็นความรับผิดชอบของ FC บาเยิร์นมิวนิกแต่มันไปไม่รุ่งจริงๆมันไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีของทั้งสองฝ่าย ที่จริงตอนนั้นอุลี่เฮเนสอดีตประธานบาเยิร์นมิวนิกได้คุยกับเจอร์เก้นคล็อปอีกด้วยแต่ตอนนั้นเราจำเป็นจะต้องรีบทำการตัดสินใจกันและสุดท้ายเราก็ตกลงกันว่าจะเอาเจอร์เก้นคลินส์มันเข้ามาคุมทีมแทน อาวายูนี่ยันยังมีเป้าหมายหลักก็คือการกลับมาเล่นให้กับหงแดงอยู่ แต่ว่าอาวายูนี่นะฮะหัวหอกดาวรุ่งชาวไนจีเรียบอกว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นเป้าหมายหลักของเขาอยู่ อาวายูนี่นะครับยังไม่รับ Work Permit ในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลเลยนับตั้งแต่ย้ายมาเมื่อปี 2005 ซึ่งทำให้ที่ผ่านมาเขาถูกส่งไปให้กับสโมสรต่างๆยืมตัวเพื่อใช้งานหวังที่มีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้น และได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอจนมีโอกาสติดทีมชาติและนั่นก็จะทำให้โอกาสเขาได้รับ Work Permit เปิดกว้างขึ้น ในฤดูกาลปัจจุบันนะครับ อาวานี่ในวัย 23 ปีถูกส่งไปเล่นให้กับยูนิโอนเบอร์ลินในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันใช้งานนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและยิงไปแล้วถึง 5 ประตูด้วยกัน ลิเวอร์พูลยังคงเป็นเป้าหมายหลักของผมอยู่เสมอและผมเองก็รู้สึกซาบซึ้งกับความช่วยเหลือของทุกคนที่สโมสรอาวานี่กล่าวผมยังคงไม่ได้รับ Work Permit ในการเล่นในอังกฤษแต่กับกฎหมายการได้ลงเล่นเยอะๆเหมือนกับผมที่ลงเล่นในเยอรมนีฤดูกาลนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเกี่ยวกับ Work Permit ถ้าผมได้รับอนุญาตให้เล่นในสหราชอาณาจักรผมคิดว่าผมสามารถพูดได้ว่าอะไรคือการตัดสินใจของผม ซึ่งทิศทางเปลี่ยนแปลงไปกับกฎใหม่ๆและนี่จะช่วยเหลือในการตัดสินใจเกี่ยวกับย่างก้าวต่อไปของผมแน่นอนลิเวอร์พูลคือสโมสรที่พิเศษพวกเขาติดต่อผมอยู่เสมอเพื่อดูว่าผมเป็นอย่างไรและแน่ใจว่าผมรู้สึกว่าพวกเขากำลังเฝ้าติดตามพัฒนาการของผมอยู่ที่นี่ มันเป็นแรงกระตุ้นของผมเลยนะกับการรับรู้ว่าต้นสังกัดจริงๆติดตามผมอยู่มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมยังได้รับโอกาสใส่ใจปัจจุบันผมยังถือว่าผมเป็นนักเตะลิเวอร์พูลอยู่จนกว่าวันสุดท้ายของสัญญาแต่ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรฝันของผมคือการได้เล่นในศึกพรีเมียร์ลีกมาตลอดและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลและยังคงเก็บฝันนั้นไว้กับตัว แต่ถ้าการย้ายเกิดขึ้นแล้วจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นแล้วทำไมจะไม่ทำล่ะครับ วิดฟาดปากเจอร์เก้นคล็อปติงผู้ช่วยกุนซือเอเวอร์ตันก่อนโดนสวนเจ็บระหว่างเกม ผู้สื่อข่าวภาคสนามเผยเจอร์เก้นคล็อปกับดันแคนเฟอร์กูสันผู้ช่วยผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันมีปากเสียงกันเล็กน้อยระหว่างเกม ซึ่งกล้องก็พลาดจับภาพจังหวะดังกล่าวเอาไว้อย่างน่าเสียดาย เอเวอร์ตันได้ประตูนำไปก่อน 1-0 ตั้งแต่ต้นเกมจากริชาร์ด ซีชอนนะครับก่อนที่กิฟฟี่ซิลสันจะรับหน้าที่สังหารจุดโทษปิดกล่องและอีกเม็ดท้ายเกมโดยกุนซือชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลแสดงท่าทีไม่พอใจอย่างชัดเจนใส่ผู้ตัดสินข้างสนามเมื่อทราบว่าทีมของเขาเสียผลประโยชน์จาก VAR อีกหนนะครับ เอ็งยิ้มอะไรวะเจงคล็อปหันไปพูดกับบิ๊กดังตำนานทีมสีฟ้าจากเมอร์ซีไซด์หลังจากที่โต้แย้งกับผู้ตัดสินไม่สำเร็จพวกเราไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดปากพูดเหรอหรือมีแค่นายคนเดียวที่บ่นอะไรได้ครับดันแคนฟูกัสันสวนออกมาอย่างไรก็ดีนะครับเรื่องจะบานปลายไปอีกยูเลียน สโลเลนส์ผู้สื่อข่าวเปิดเผยเพิ่มเติมว่า เซมัสโคแมนกัปตันทีมเยือนได้เข้ามาแทรกแซงและขอให้ทั้งคู่หยุดทะเลาะกันไปก่อน ซึ่งชัยชนะครั้งนี้เป็นหนแรกของเอเวอร์ตันที่บุกมาชนะ หงส์แดงได้ถึงถิ่นแอนฟิลด์นับตั้งแต่ปี 1998 หลังสถิติแพ้คาบ้านถึง 4 เกมซ้อนของลิเวอร์พูลครั้งล่าสุดต้องย้อนกลับไปถึง 98 ปีที่แล้วเช่นเดียวกันนะครับ หงส์สะดุ้งสื่อเปิดเผยเฮนโดพักร่วม 3 สัปดาห์ เดลิเมลนะครับสื่อชื่อดังของอังกฤษเปิดเผยว่าจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลอาจจะต้องพักถึง 3 สัปดาห์จากอาการบาดเจ็บครั้งล่าสุด มิดฟิลด์วัย 30 ปีได้รับบาดเจ็บจากเกมที่แพ้เอเวอร์ตัน 2-0 ในศึกพรีเมียร์อังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยโดนเปลี่ยนออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่ 30 ของเกมซึ่งทางเจอร์เก้นคล็อปป์นายใหญ่ของทีมก็ออกมายอมรับว่าอาการบาดเจ็บของนักเตะดูไม่ดีเท่าไหร่นัก ในขณะที่ทางสโมสรก็ยังไม่ได้ออกมายืนยันว่านักเตะจะต้องพักนานแค่ไหนแต่ทางเดลิเมลรายงานมาว่าหงส์แดงอาจจะต้องเสียจอร์แดนแฮนเดอร์สันนานถึง 3 สัปดาห์นั่นทำให้เจ้าตัวกว่าจะกลับมาลงสนามอีกครั้งต้องรอจนถึงช่วงกลางเดือนหน้า หากเป็นไปตามนั้นจะทำให้กัปตันทีมคนเก่งจะชวดลงช่วยทีม 3 เกมในลีกที่จะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในการออกไปเยือนเจอกับเชลซีที่แอนฟิลด์และเจอกับฟูลลัมที่แอนฟิลด์ รวมถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ที่จะพบกับอาร์บาลิซิกในวันที่ 10 มีนาคมโดยเกมแรกที่บุกไปชนะมา 2-0 ส่วนอาการบาดเจ็บของเฮนโดทำให้สโมสรปวดหัวหนักกับการจัดทีมแนวรับหลังจากที่เวอร์กิล ฟานไดค์ โจโกเมสและโจเอลมาเตปเจ็บยาวไปแล้วส่วนฟาบิโยกับเจมส์มิลเนอร์ก็เจออาการบาดเจ็บเล่นงานเช่นเดียวกันนะครับโอ้ยเจ็บอีกแล้วกูละเบื่อ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมเสนอในการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยนะครับโอ้ยกูเซ็งอีหลีประสุกเข้าประเสาแซงจริงนะครับ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart, glue me together and tear me apart.